ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ ภาพทั้งหมดสร้างขึ้นจาก เอ ไอ เพื่อมาเป็นการเล่าเรื่องประกอบเพียงเท่านั้นนะคะ แล้ววันนี้มาถึงนิยายดวงเลขท้ายบัตรประชาชน สอง ตัว สามสิบหกถึงสี่สิบ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ มาถึงเลขท้ายบัตรประชาชน เลขที่ สามสิบหก นะคะ นักคิดสายดื้อที่เกิดมาแบกภารกิจอันยิ่งใหญ่ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความคิดความฝัน และความขัดแย้งในหัว เหมือนรู้ว่าเกิดมาเพื่ออะไรบางอย่าง แต่ทำไมมันยากนักที่จะไปถึงเลข สามสิบหก นะคะ อาจกำลังบอกคุณว่าชีวิตคุณคือการเรียนรู้การปลดล็อก และสร้างบางสิ่งใหม่ให้กับโลกใบนี้ เรื่องเล่านะคะ ผู้แบกแนวคิดเปลี่ยนโลก ต้นน้ำ เป็นคนหัวไว เรียนรู้เร็ว และชอบคิดอะไรล้ำๆ แต่ชีวิตมักเจอแรงต้าน ทั้งจากคนรอบตัว หรือแม้แต่ใจตัวเอง ที่ลังเลสลับดื้อเงียบ ในอดีตเขาเคยเป็นนักบวชสายปัญญา หรือผู้นำแนวคิดใหม่ๆ แต่ก็เคยทำให้เกิดความขัดแย้งจากการเผยแพร่สิ่งที่ล้ำยุคเกินไป ทุกครั้งที่เขาทำอะไรนอกจากกรอบ หรือพยายามพูดความจริง มักจะเกิดปัญหาตามมาเสมอ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังรู้สึกว่า ต้องทำต่อไป จนวันที่เขาเห็นเลขท้ายของตัวเองคือ สามสิบหก ลักษณะของผู้มีเลข สามสิบหก นะคะ เป็นคนคิดเร็วพูดตรงเข้าใจโลกแบบลึกซึ้ง มีพลังสร้างสรรค์ แต่ต้องผ่านการเรียนรู้ด้วยตัวเอง อาจเคยใช้วาจาความคิดทำร้ายผู้อื่น โดยไม่ได้ตั้งใจ ในอดีตมักได้บทเรียนจากการดื้อในใจ และการไม่ฟังใคร ภารกิจชีวิตคือการใช้ปัญญา เพื่อยกระดับตัวเองและคนอื่น วิธีเสริมดวงเลข สามสิบหก ปรับสมดุลพลังปัญญา สถานที่มูควรไป วัดป่า วัดสายวิปัสสนา พิพิธภัณฑ์หรือสถานที่ที่มีประวัติการต่อสู้ทางแนวคิด ของมูที่เหมาะ หินไทเกอร์อาย ไพไลท์ เสริมสติ ตัดลังเล สวดบทพาหุงมหาการเพื่อคลายแรงต้านในชีวิต พกยันหรือพระที่เกี่ยวกับปัญญาเช่น หลวงปู่มั่น หลวงปู่ดุย สีมงคลที่ควรใช้ ทอง เทาเงิน ดำด้าน เลขมงคล สามหกเจ็ด เสริมสมาธิปัญญา และ การตัดสินใจ บทสรุปของเลข สามสิบหก คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทำตามโลก แต่เกิดมาเพื่อเปลี่ยนแปลงบางอย่าง แม้ต้องเดินเพียงคนเดียว ถ้าคุณใช้ปัญญาด้วยความเมตตา ไม่ใช่อัตตา เส้นทางชีวิตจะเปิดออกทีละน้อย และ เปลี่ยนคุณไปตลอดกาล จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อกับเลขสามสิบเจ็ดกันในคลิปถัดไปเลยค่ะ มาต่อกับเลขสองตัวท้ายบัตรประชาชนเลขที่สามสิบเจ็ดอดทนในเงามืด ผู้ถือกรรมแห่งการเรียนรู้ บางคนเกิดมาเหมือนมีอะไรบางอย่าง ฉุดเอาไว้ตลอดเวลา ความฝันอยู่ไม่ไกล แต่ก็ไม่เคยไปถึงง่ายๆ เลขสามสิบเจ็ดอาจกำลังบอกคุณว่าชีวิตของคุณคือการเรียนรู้ ผ่านแรงต้าน เพื่อปลุกแสงในตัวเองให้สว่างขึ้น เรื่องเล่านะคะ แบกแผลเพื่อเติบโต พัดเป็นคนที่อดทนและมีความสามารถ แต่ชีวิตมักเต็มไปด้วยอุปสรรค จะเรียนก็ติดปัญหา ทำงานก็มักเจอแต่เจ้านายที่ไม่เห็นคุณค่า ความรักก็เหมือนจะดี แต่สุดท้ายก็ต้องเป็นฝ่ายยอมตลอด เขาเคยมีฝันซ้ำๆว่าตัวเองเป็นนักรบที่แม้จะบาดเจ็บ แต่ก็ยังลุกขึ้นสู้ และยังคงต่อสู้เพื่อคนอื่น แม้ไม่มีใครรู้ชื่อของเขาเลยด้วยซ้ำ จนวันหนึ่งเขาเริ่มสนใจเรื่องดวง และพบว่าเลขท้ายบัตรประชาชนตัวเองคือ สามสิบเจ็ด ลักษณะของผู้มีเลข สามสิบเจ็ด มีความอดทนสูง เก็บความรู้สึกเก่ง มักแบกรับหน้าที่หรือภาระที่ไม่ใช่ของตัวเอง อดีตชาติอาจเคยเป็นทหารนักรบผู้เสียสละชีวิตมักต้องเรียนรู้ผ่านความเจ็บปวด เพื่อเปิดพลังในตัวเอง มีแววเป็นผู้นำ แต่จะต้องผ่านบททดสอบชีวิตก่อน วิธีเสริมดวงเลข สามสิบเจ็ด ปลดล็อกพลังในตัวเอง สถานที่มูที่ควรไป วัดหรือสถานที่ที่ปลีกวิเวก เช่น ถ้ำ สำนักสงฆ์ อนุสรณ์สถานนักรบ หรือวีรชน ของมูที่เหมาะนะคะ พระเครื่องสายปาฏิหาริย์เช่นหลวงปู่ทวด พระไพรีพินาศ จุดเทียนขาวพร้อมสวดบทมหาการุณาธารณีสูตร ขอปลดกรรมจากอดีต เขียนจดหมายถึงตัวเองในอดีต แล้วเผาพร้อมคำให้อภัย สีมงคลที่ใช้ควรใช้สีขาว สีน้ำเงินเข้ม เทาเงิน เลขมงคล หนึ่งเจ็ดเก้า หนุนความเข้มแข็งความสำเร็จ และการตัดกรรมเก่า บทสรุปของเลข สามสิบเจ็ด นะคะ คุณคือคนที่ต้องแบกเพื่อเข้าใจ ต้องเจ็บเพื่อเติบโต และเพื่อคุณเรียนรู้พอ ชีวิตจะค่อยๆพาคุณไปสู่เส้นทางที่คู่ควรนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อกับเลข สามสิบแปด ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ มาต่อกันกับเลขสองตัวท้ายบัตรประชาชนเลข สามสิบแปด นักสู้นอกกระแสผู้มากับพลังขัดแย้งในใจ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าชีวิตตัวเองเหมือนกำลังเล่นเกมที่ไม่ได้กดเริ่ม ทางข้างหน้าก็ไม่ได้ง่าย แต่จะถอยหลังก็เหมือนมีบางอย่างดึงเอาไว้ เลข สามสิบแปด กำลังบอกว่าคุณกำลังเดินทางผ่านบทเรียน แห่งการกล้าท้าทายโชคชะตา เรื่องเล่านะคะ นักรบกลางกระแสกรรม ขิมเป็นคนเก่งมีไหวพริบเฉียบคม ชอบทำอะไรก็ตามไม่เหมือนใคร แต่ชีวิตของเธอกลับต้องเจอกับแรงต้านจากคนรอบข้าง เธอมักโดนเข้าใจผิดว่าเย็นชา หยิ่ง หรือไม่สนโลก ทั้งที่จริงแล้ว เธอแค่ระวังใจตัวเอง ในฝันลึกๆ เธอเคยเห็นภาพตัวเองเป็นนักบวชหญิง ในสำนักลับๆ ที่สอนวิชาอาคมให้ผู้หญิงในยุคโบราณ ซึ่งขัดต่อธรรมเนียมยุคนั้น และนั่นทำให้เธอติดกรรมแห่งการฝืนกฎ เพื่อความถูกต้อง จนเธอได้รู้ว่าเลขท้ายบัตรประชาชนของตัวเองคือ สามสิบแปด ลักษณะของผู้มีเลข สามสิบแปด เป็นคนหัวแข็ง มีความคิดเป็นของตัวเอง มีแรงดึงดูดลึกลับ มักมีพลังพิเศษหรือเซนส์แรง มักถูกเข้าใจผิด หรือต้องใช้ชีวิตแบบไม่เหมือนใคร ภายในใจมีความขัดแย้งระหว่าง อยากทำตามใจกับกลัวผิด เคยมีอดีต ฝืนโลก เพื่อช่วยโลก แล้วรับผลกรรมเอาไว้แทน วิธีเสริมดวงเลข สามสิบแปด นะคะ ปลดปล่อยพลังให้ถูกทาง สถานที่มูที่ควรไป วัดร้าง วัดโบราณที่มีตำนานลึกลับ สถานที่เงียบสงบ ในธรรมชาติ เช่นน้ำตกป่าเขา ของมูที่เหมาะ เครื่องรางสายป้องกันเช่นตะกรุด สายสิญจน์ หินแร่ เฮมาไทต์ ทำบุญอุทิศให้ผู้เสียสละที่ไม่มีชื่อหรือคนที่ถูกลืม เขียนสิ่งที่เคยกดเอาไว้ในใจ แล้วปล่อยด้วยการเผาหรือฝัง สีมงคลที่ควรใช้ ดำด้าน ม่วงเข้ม เขียวเทา เลขมงคล แปดหนึ่งสอง เสริมความมั่นคง ปรับสมดุลอารมณ์ และลดแรงต้าน บทสรุปของเลข สามสิบแปด ชีวิตคุณอาจไม่ง่าย เพราะคุณไม่ได้มาเดินเส้นทางธรรมดา แต่เมื่อคุณกล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง โดยไม่ต้องฝืนตัวเอง อันนั้นกรรมเก่าจะแพ้คุณเอง เรื่องราวต่อไปเป็นเลข สามสิบเก้า นะคะ ไปรับชมในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ มาถึงเลขท้ายสองตัวบัตรประชาชนเลขที่ สามสิบเก้า กันแล้วนะคะ นักคิดผู้ถูกทดสอบ ด้วยพลังและเสรี เคยไหมคะ เหมือนเกิดมาพร้อมพลังอะไรบางอย่าง แต่ใช้ยังไงอ่ะก็รู้สึกว่ามันไม่สุดสักที เลข สามสิบเก้า นะคะ กำลังบอกกับคุณว่า คุณอาจเคยมีอำนาจ แต่ก็เคยใช้มันแบบผิดๆ และตอนนี้คุณได้โอกาสกลับมาเรียนรู้ใหม่อีกครั้ง เรื่องเล่านะคะ พลังย้อนกรรม เนยเป็นคนฉลาด พูดเก่ง วางแผนเก่ง แต่ชีวิตกลับเต็มไปด้วยความลังเล และความผิดหวังจากสิ่งที่ตัวเองเลือก บางครั้งเธอเหมือนรู้คำตอบทุกอย่างในหัว แต่ในชีวิตจริงกลับพลาดซ้ำๆ จนวันหนึ่งเธอเคยฝันว่าเคยเป็นอาจารย์หญิงในสำนักเวท ที่เคยใช้เวทมนต์เพื่อควบคุมจิตใจคนอื่น แม้จะทำ ไปด้วยเจตนาดี สุดท้ายก็กลายเป็นว่าสิ่งที่เธอทำกลายเป็นบ่วงกรรม จนได้รู้ว่าเลขท้ายของตัวเองคือ สามสิบเก้า ลักษณะของผู้มีเลข สามสิบเก้า มีพลังความคิดสูง มีภาวะผู้นำโดยธรรมชาติ มักถูกทดสอบเรื่องการควบคุม หรือการปล่อยวาง มีโอกาสสูงที่ที่จะพัฒนาไปในสายจิตวิญญาณหรือศาสตร์ลึกลับ มักเกิดเหตุการณ์ให้ต้องเลือกในจุดเปลี่ยนของชีวิต เคยมีอำนาจหรือบารมีในอนาคต แต่ใช้ผิดหรือถูกบังคับ ใช้ในทางที่ไม่เต็มใจ วิธีเสริมดวงเลข สามสิบเก้า ปลดล็อกบ่วงกรรมด้วยปัญญา สถานที่มูที่ควรไป วัดที่เน้นการเรียนธรรมะ เช่น วัดญาณสังวราราม พิพิธภัณฑ์เก่าหรือโบราณสถาน ที่มีพลังประวัติศาสตร์ของมูที่เหมาะ พระเครื่องสายวิปัสสนาเช่น พระพุทธชินราช ทำบุญถวายหนังสือธรรมะ หรือบริจาคในห้องสมุด สีมงคล สีน้ำเงินเข้ม ทอง เขียวหยก เลขมงคล ห้าเก้าเจ็ด หนุนพลังปัญญาบารมีและการเรียนรู้แบบไม่วนลูป บทสรุปของเลข สามสิบเก้า เมื่อคุณเริ่มใช้พลังของคุณด้วยความรู้สึกเบา ไม่ใช่ความกลัว เมื่อไหร่ที่คุณปล่อยให้อดีตเป็นบทเรียน ไม่ใช่กรงขัง นั่นแหละ คุณจะกลับมาเป็นผู้นำชีวิตตัวเองอีกครั้ง ด้วยแสงที่ใสกว่าครั้งไหน เรื่องราวต่อไปเป็นหมายเลข สี่สิบ ไปชมในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ มาถึงเลขสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ เลขสองตัวท้ายบัตรประชาชนเลขที่ สี่สิบ นักสร้างผู้เงียบขรึม พลังแห่งภารกิจในใจ บางคนเหมือนเกิดมาสร้างอะไรบางอย่าง แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากไหน เหมือนใจมันแน่น แต่ปากเงียบ เลข สี่สิบ อาจกำลังบอกคุณว่า คุณเคยมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ในอดีต และวันนี้คุณก็กลับมาเพื่อลงมืออีกครั้งในแบบของคุณเอง เรื่องเล่าเสียงเงียบที่โลกไม่ได้ยิน อาจเป็นคนที่สุขุมไม่ค่อยพูด แต่มักทำให้คนรอบตัวรู้สึกอบอุ่น เขาชอบคิดชอบวางระบบ ชอบพัฒนาอะไรที่ดีขึ้น แต่ไม่ชอบอยู่หน้าเวที แม้ใครจะไม่เห็น เขาก็ยังคงทำหน้าที่เงียบๆอย่างเต็มที่ เขาคงฝันว่าตัวเองเป็นช่างสร้างเจดีย์ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังราชวัง สร้างสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์โดยไม่เคยใส่ชื่อของตัวเองเอาไว้เลย แต่แม้ไม่มีใครจำชื่อได้ ผลงานของเขายังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน และแล้วเขาก็รู้ว่าเลขท้ายของตัวเองคือเลขที่ สี่สิบ ลักษณะของผู้ที่มีเลข สี่สิบ สุขุมพูดน้อยแต่คิดลึก มีพรสวรรค์ในการสร้าง จัดระเบียบวางแผนหรือพัฒนา มักไม่ชอบแสงไฟ แต่ขาดไม่ได้ทุกวงจร ชีวิตมักเกี่ยวข้องกับการรองรับคนอื่น มากกว่ารับคำชม อดีตชาติอาจเป็นผู้สร้างหรือผู้อยู่เบื้องหลังภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ วิธีเสริมดวงเลข สี่สิบ ปลดล็อกพลังสร้างให้เป็นบุญ สถานที่มูที่ควรไป วัดหรือโบราณสถานที่มีงานก่อสร้าง อันเป็นตำนานเช่น วัดอรุณ วัดพระปฐมเจดีย์ โรงเรียนหรือสถานที่ที่ให้โอกาสคนอื่น ของมูที่เหมาะ ทำบุญสร้างอาคารกองทุนการศึกษา เขียนสิ่งดีๆที่ทำให้คนอื่น แม้ไม่มีใครรู้ แล้วเผาพร้อมคำขออภัยกับเจ้ากรรมนายเวร พกเครื่องราง พระเครื่องหรือเครื่องรางที่ มอบโดยผู้ใหญ่ ด้วยความเมตตา สีมงคลที่ควรใช้ น้ำตาลทอง ฟ้า น้ำทะเล ขาวเทา เลขมงคล สี่ศูนย์หก เสริมพลังสร้าง ระบบ และเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บทสรุปของเลข สี่สิบ นะคะ คุณอาจไม่ใช่คนที่ โลกจดจำจากชื่อเสียง แต่คุณคือหนึ่งในคนที่สร้างให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น และเมื่อคุณทำด้วยหัวใจ โดยไม่ยึดถือผล บุญกุศลของคุณจะกลายเป็นแสงคุ้มครองเส้นทางต่อไป จบแล้วนะคะสำหรับเลขท้ายบัตรประชาชน สอง ตัว เลขที่ สามสิบหกถึงสี่สิบ แล้วอย่าลืม ใช่หรือไม่ใช่ชอบหรือไม่ชอบกด ฝากคอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมิลินด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปกับมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ